คนอวดผีคืนนี้พบกับเรื่องราวของอาถรรพ์ดินจากป่าช้าเก่ามาถมพื้นที่บ้านเจอแต่เรื่องลี้ลับ
เขาบอกว่าเขาเห็นผู้หญิงกับผู้ชายจูงมือกันเดินเข้าต้นเสาบ้านเขาบอกเข้าแล้วก็ออก แล้วก็วิ่งเข้าอีกแล้วก็เดินออก
ล่าท้าผีที่รีสอร์ทร้างดวงวิญญาณอาถรรพ์กับขบวนการรูม3.50 บาท
กลัวว่าถ่ายเสร็จมันจะดึกแล้วผมจะกลับยังไงนี่แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีมงานเรามีวินไปส่งอยู่แล้ว
วินมอไซค์เหรอ
วิญญาณนะดิ
คุณยายโกรธเราหรือเปล่าครับ
ถ้าโกรธให้ยกมือขึ้น
ถ้าโกรธให้ยกมือขึ้นเขายกแล้วพี่แท็ก
จริงเหรอเขาโกรธเหรอ
เขายกเลยครับ
ประสบการณ์ขนหัวลุกกับเกริกชิลเลอร์
แล้วทางด้านซ้าย เข้ามา
กับเรื่องหลอนในโรงแรม
เขาก็จะเป็นผู้หญิงผมจะเห็นเป็นผู้หญิงผมบ๊อบ แล้วใส่เหมือนชุดนอนสีขาว
ช่วง